ท่านผู้ชมคะบ้านหลังนี้ดูร่มรื่นดีใช่ไหมคะแต่ว่าที่พิเศษคือว่าสามารถติดตั้ง solar roof นะคะผลิตกระแสไฟฟ้าขายคืนให้รัฐด้วยนะคะเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของบ้านกันค่ะคุณพัฒนิดาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพัฒคะบ้านร่มรื่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีต้นไม้ใหญ่นะคะแต่ก็สามารถติดตั้ง solar roof ขายไฟให้รัฐด้วย
ค่ะ
เราติดกี่กิโลวัตต์คะ
ติดเอ่อสามจุดแปดสี่ กิโลวัตต์ค่ะ
สามจุดแปดสี่ กิโลวัตต์ขายไฟมานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้ครบหนึ่งปีแล้วค่ะ
ขายไฟมาหนึ่งปีแล้ว
ค่ะ
ขายได้หน่วยละกี่บาทคะ
หน่วยละหกบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ
แต่ละเดือนขายได้มากน้อยแค่ไหน
ตกแล้วประมาณ สามพัน กว่าบาท หน้าฝนก็จะได้น้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวแดดดีๆ อย่างนี้ก็จะได้เยอะค่ะ
อืมค่ะสูงสุดเคยได้ถึง สามพันสามร้อย บาท
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ต่อเดือน คิดคำนวณแล้วกี่ปีคืนทุนคะ
ประมาณไม่เกินสิบปีค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่คืนทุนแล้วหลังจากปีที่สิบเป็นต้นไป
ค่ะ
ถึงปีที่ยี่สิบห้าอันนั้นก็คือเป็นรายได้ของเราเป็นกำไรทั้งหมดเลย
ใช่
แผงที่เราใช้นี่ของ
เป็นแผงของญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะตัวอินเวอร์เตอร์ล่ะคะ
อินเวอร์เตอร์นี่เป็นของเยอรมัน
ค่ะ
ค่ะ
แนวคิดเริ่มแรกเลยที่เราติดตั้ง solar roof ขายไฟคืนเข้ารัฐเนี่ยคืออะไรคะ
ได้ทราบนโยบายของทางรัฐบาลนะคะ ที่จะสนับสนุนเรื่องพลังงานทางเลือกค่ะ แล้วเราก็มองว่าเออมันเป็นพลังงานที่ที่สะอาดนะคะ แล้วก็สามารถขายไฟให้คืนให้การไฟฟ้าได้ โดยที่เรามาเฉลี่ยค่าไฟที่เราจ่ายอยู่ทุกวันนี้ยังมีส่วนต่างอยู่พอสมควรค่ะ ที่เราจะสามารถลงทุนได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราซื้อไฟหลวงเนี่ยหน่วยหนึ่งก็ไม่ถึงสี่บาท
ค่ะ
แต่ว่าเราขายไฟคืนเข้ารัฐเนี่ยหน่วยละหกบาทเก้าสิบสตางค์
ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจทำโครงการนี้นะคะตอนที่เราเลือกว่าจะติดตั้ง
ค่ะ
solar roof กับบริษัทไหนหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ประเทศไหนเนี่ยตรงนั้นมีวิธีการเลือกยังไงคะ
เนื่องจากระยะเวลาที่ที่รัฐจะรับซื้อไฟเนี่ยก็ถึง ยี่สิบห้า ปี เราก็จะต้องมองผู้ประกอบการที่เขาจะมีความน่าเชื่อถืออะค่ะ แล้วก็สามารถอยู่ไปกับเราได้จนจนครบอายุสัญญาค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าผลิตไฟฟ้าขายคืนรัฐนี่คือถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเลือกที่จะติดตั้งแผงก็จะเลือกกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือว่าอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของผู้ที่ติดตั้ง solar roof นะคะเพื่อขายไฟคืนเข้ารัฐก็จะเลือกผู้ประกอบการที่มีความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะเพราะว่า solar roof ต้องผลิตกระแสไฟฟ้าให้เรายาวนานมากกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะร่วมส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยบริษัท เอส พี ซี จี จำกัดมหาชนผู้นำโซลาร์ฟาร์มและ solar roof ในไทยและอาเซียน